ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ ดวงในเรื่องของความรักของตัวคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะฮะ ท่านที่รับชมอยู่นะครับผม เรื่องราวของความรู้สึกที่ขี้น้อยใจอ่อนไหวหรือว่างอแงกันบ่อยนะฮะอาจจะเกิดขึ้นได้เกิดจากความรู้สึกที่น้อยใจของตัวเรานั่นเองนะฮะที่เราอ่ะอาจจะรู้สึกเหนื่อยในเรื่องของการงานเหนื่อยในเรื่องของการเงิน หรือว่าเหนื่อยในเรื่องของความรู้สึกที่มันรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเหมือนเดิม อาจจะมีความน้อยใจเกิดขึ้นได้เนาะในช่วงนี้นะต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้อยู่นะครับผมอาจจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้พวกคุณเข้าใจกันได้มากขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าหากว่าคุณขี้น้อยใจแล้วแบกรับมันไว้คนเดียวไม่กล้าพูด ไม่กล้าที่จะอธิบายความรู้สึกของตัวเอง อาจจะทำให้มันเป็นปัญหาได้นะครับแต่หมอเพชรเชื่อว่าถ้าหากว่าภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ คุณทำความเข้าใจกัน และปรับความเข้าใจกันได้ดีขึ้น จะทำให้ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักเด่นขึ้นดีขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าหากคุณเป็นคนโสดคุณอาจจะมีคนที่ชอบคุณเข้ามาหาตัวคุณได้ครับผม